กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมไซเบอร์สรัตวันนี้เรามาอยู่ในเกม Devil May Cry 3 Special Edition อีกเช่นเคยและจากตอนที่แล้วที่เราจัดการ Lady ไปนะฮะ ก็ชนะมาได้ แล้วเราก็ขอปืนเข้ามาใช้นะฮะ ก็ไม่ได้ขอเราเขาให้มา ก็ เริ่ม mission 17 กันเลยดีกว่า Agent 47 ของเรา อ่าฮะ Force Aid ไง เอาไงลูกพี่ ลีลาอย่างเนี้ยเร็วดิ ใส่คอสองอัน ชวบ โอ้โหอาจารย์เหลือเกิน ว้าว อ้าว ไม่กลายเป็นสปาด้าเหรอ โอเค เฮ้ยภาคหนึ่งรวมกันนี่กลายเป็นสปาด้าแล้วไม่ใช่เหรอ อู้อู้ อู้ซิบมันสิบอู้ โอ้ อ่ะฮะ17เริ่ม โอเค มาถึงแล้ว ค่อยๆเดินไปดีกว่า แมวละ โอเค ไป เข้าประตูไหนวะ น่าจะนี่มั้ง ฮ่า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  ไอ้ด่านนี่อีกแล้ว มาฝึก skill parkour ของเรากันหน่อยดีกว่า จุ๊บอ๋อ ไม่ถึง เฮ้ย เดี๋ยว อะไรแดงๆ อ๋อคิดไปเอง ลืมไปว่าตัวเองตีไปแล้ว ต้องไปทางไหนวะ ไม่ใช่ พี่เลื่อนไปหน่อยสิ เย้ยโห ใช่ทางนี้ไหมวะ โห รู้เลย ด่านนี้ไม่มี Trickster คนลำบาก โอเค อ่าฮะ ถูกไหมเนี่ย หมุนกล้อง มอง มอง น่าจะถูกแหละ เข้าไปสิ ถูกด้วย สู้กับเจสเซอร์ ก็ได้วะ มาเลยไอตัวตลกกระจอก ไม่ได้เจอกันตั้งนานเนี่ย มาเถอะ ไม่เท่าไหร่ดีกว่าเฮ้ย อืม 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 อืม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  Breakdown รอยัลการ์ด อืมอืม อืม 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 โอเค อืม อืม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  อืมไปไหน อืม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 อยู่ อืมอืมอืม มาดิ อึบ อึบเอ้าไม่โดน อืมอืม อืม อ้าวอ้าวอ้าว อือ เออ เออกดไม่ทัน อืมเฮีย อะไรเกิดขึ้นลองเฮียไว้ก่อนนะ อืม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  แทง อืมอืมอืม ไม่โดนว่ะ อืม โอ้ยเฮ้ยเฮีย shit damn you อืมปึ๊บโอเคไม่เป็นไร โอเคมันเรียกลูกสมุนมา จุด โอ้ฟัก เอื้อ ฮึบไม่โดนหรอกเอื้อ เอื้อ โอ้ โอ้ fuck เอื้อ damn shit bro มา เจอกูแน่ โอ้ shit ไหน โอ้ อืม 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 โอ้ thank you ขอบใจจริงๆ เจอกูเดี๋ยวมึงเจอกู อืมอืมอืม อืมอืมอืม อืมอืม โอ้ shit โอเครอดอยู่ ชึบ เอื้อ ชึบเอื้อ อย่า ไม่เข้าใจเลยพวกเล่นเต้มาตายมัน โหดกันไปละ ฮึบ โอ้ shit เฮ้อ อยู่ไหน ขอระเบิดใส่หน้ามันสักทีเถอะ เอื้อ เอื้อ อือ โอ้โหย กวนตีนนะมึงอะ ฮะ กวนตีนมาก อือ อือ โอ้ เหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยใจกับมึงเหลือเกิน โอ้ fuck ไม่ได้นานฝีมืออ่อน จริงๆนะ โอ้โห ไอตัวนี้อีกแล้ว คืออ้อมหลังมัน โอ้เพื่อนมา อันนี้เนี่ย เฮ้ยเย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 ย เอา เฮ้ย โอ้โอ้โอ้ fuck เฮ้ย โอ้ come on man โอ้ขอ come on ได้ come on นี่ด้วย อืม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  ไป อ้าว โอ้โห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 หนาม ผมไม่ชอบหนาม มันสุดยอดเกินไป ชิต เอื้อ โอเคเนี่ย มันเป็นบั๊กของเกม เราใช้ Quicksilver ผ่านไปได้เลย ตรงนี้ นี่ดีมาก ดีมาก สวยงามจริง ผมละชอบจังเลย ไอ้บั๊กเนี้ย ไป ไป เออ yes โอเค ไปเดินตามทางไปตรงนี้มันไม่มีอะไรมาก ชึบชึบเก็บออฟนิดหน่อย ก็ยังโลภอยู่ ไม่เปลี่ยน โอเค ไปเข้า ต้องได้สู้สินะ ยุ่ย ยุ่ยอ่ะ ยุ่ยอ่ะ อะไรทำอะไร พวกเวน พวกเวน อืม อืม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  เย้ย ไปเลย จึบมาดิ เอาลั่น มาดิ ไปกันเลย อืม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  อืมเอาตายแล้วตายแล้วตายแล้ว แค่นี้ก็ไม่ไหวแล้วเหรอ เฮ้อ พวกแกเนี่ยมันสุดยอดจริง มาได้นานแต่ก็ยังมันอยู่ ชอบจังเลย เออเนี่ยเสน่ห์ Devil May Cry เล่นกี่รอบก็ไม่เบื่อ สุดยอดจริงๆ Capcom ผมละชอบคุณจังเลย แต่คุณน่าจะทำเกม Rockman ออกมาสักทีนะ ผมอยากจะเล่น cutscene ครับ อุ้ย อุ้ย ไฟช็อต ก็เงา อุ้ย ยืดได้ โอ้ ตาแดงด้วย โอ้ สวัสดีเพื่อน ฮะ รู้เลยว่าทำไมถึงมาอยู่เนี่ยอยากจะถามคำถามใช่ไหม เฮ้ย แย่จังนะฉันอะตอบไปแล้วล่ะ ไม่ต้องการแกอีกต่อไปแล้ว อะไรกูไม่ได้มาถามมึง มึงเห็นดาบไหม เนี่ยเอาไว้จามหัวมึง มึงก็มาดิไอตัวปลอมเอ้ย โอเคพี่ไม่น่าท้ามันเลยเราต้องตีแท่นนี้ก่อน ต้องตีแท่นนี้ก่อน มันไม่กล้าเข้ามา นี่เด้งกลับได้ด้วยเจ็บหนักมะ ก็มาดิ จุ้ยจุ้ยจุ้ย ก็มาดิ เย้ย ก็มาดิ ก็มาดิ เย้ย เอื้อ เอื้อ อ้าว เฮ้ยออกมาสวย ไปเลเวลเลียนดีกว่า Come on man เรียบร้อยมึงโง่ Come on man ฮึบ ไม่โดนหรอก Come on เอาก็มาดิ ฮึบ ไม่โดน ก็มาดิ ก็มาดิ เขี้ยวกูกลัว เอื้อ ก็มาดิ ก็มาดิ กาผิด ชึบ ไม่โดนหรอก ชึบไม่โดนหรอก เข้ามาเก็ตนี่ Come on man โอเคมา Fuck ไม่โดนหรอก แต่อันนี้มึงอะโดน นิดหน่อยนิดหน่อย Come on man อ้าว หันผิดที่ หันหน้าผิด เอาเข้ามาดิ ไงล่ะมึง Come on man โง่จริงๆ ฉันละชอบคนโง่อย่างเลย ชึบ ไม่โดน มันไม่ใช่คนเดียวมันเป็นเงา โอเคมา ฮ่า ไอ้โง่เอ้ย น่าเบียงเบียงเบียง Come on man Come on man โอ้โหเล็งอะไรเนี่ย Come on man ยิบไม่โดนเว้ย Come on man Come on man เข้ามาทำไมเราไอ้โง่ นิดๆหน่อยๆ พอคันๆ อ้าว Come on man Come on เอื้อ เราน่าจะถีบได้นะตะเกีย เออเอื้อ ชุบชุบ Come on โอเคปิดก่อน ฮ่า Come on shit เฮ้ย โอ้ย เวน ชั่วจริง Come on เฮ้ยเดี๋ยวกดผิด ไม่ได้จะเซฟโถ โอเคเราต้องไอเทม ขอใช้นิดหน่อยพอแค่นี้แหละ แค่นี้ก็รอดแล้ว Come on man เรียบร้อย เฮ้ย Come on man เอื้อ เข้ามาทำไมเรา Come on man เอื้อ ไวเกิน นี่บีพิฆาต อื้อเหือ แม่งตีกลับด้วย มันไม่โง่อีกต่อไปแล้ว แค่ไหนกันเชียววะ เข้ามัน7 ปี ก็ไม่เท่าไหร่ อุ้ย อุ้ย แม่ เข้ามัน7 ปี เดี๋ยวฟื้นเลือดก่อน แค่ไหนก็เชียวมึงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่โดน Come on man Come on man เฮ้ยเชี่ย อ้าว เฮ้ยจบสวยๆเลยเพื่อน เอื้อ เอาไว้จบสวยๆเลยเพื่อน Come on get มันพูดอะไรวะ อะไรมันปิดก่อน ยังให้โอกาสอยู่ ไปกลับมาใหม่ไป แล้วมึงเล็งอะไรตรงนั้นล่ะโอ้โห Come on man Come on man เอื้อ Fuck Fuck โอ้อันนี้ดีกว่าวะ ไม่ได้แดก เข้ามาดิ Come on man นี่ไง โอ้ ลากเลือด เฮ้ย หนืดหนืด เฮ้อ คิดว่าจะเสียเงาไปซะแล้วอ่ะ โอ้ โอ้หล่อเหมือนกัน ไอ้จีนแดง เฮ้ยเจ๋ง มาดิ แหม โอ้ โอเคได้สไตล์มาใหม่คือ Doppelganger ครับผม นี่เป็นสไตล์ที่เราจะเรียกตัวของเราออกมาอีกตัวหนึ่งนะฮะ แล้วมันก็ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์ใช้ได้เลย เป็น damage คูณ2ก็ win-win ทั้งคู่โอเคอยู่ ไป โอเคตรงนี้ที่เราสู้กับเวอร์จิล มันกลายเป็นประตูสู่โลกนรกไปแล้ว ปึ้ง ก็ สำหรับใครที่เข้ามาดูก็ขอบคุณขอบใจขอบพระทัยอาริกาแตงก็เลยนะฮะ สวัสดี ผมเนี่ยไซเบอร์สุรัตน์ขอลาไปก่อนนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวตอนหน้ามันยาวแน่นอนนะรับรอง บายครับ